ที่นอนมีสอง
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ
แต่ว่าก็มี ที่นอนสอง
นี่มินน้อยนะคะมินน้อยไปอะไรนะลูก ไปอะไรนะมินน้อยไปอะไรนะ โอ้แก ถอดทำไมรองเท้านะ
ไม่ได้ถอด ไม่ได้ถอดรองเท้า
ทำอะไรมืด
กลอนประตูจ้า
ทำอะไรกูจ้ะ
เอ้า มันก็มีเลยนี่
ฮะ
มันก็มีเลย
ได้ไหมไปไปเข้าไปหาลุงมืดปะ เข้าเข้าไปด้านใน
ไปหาที่มืด
หาพี่มืดโอ้ย ลุงมืดอ้าวมี มาแล้วนะเนาะอ่ะมามา
อะไร
อ่ะเปิด
ไอ้ลูกมืดบอกให้ซื้อขนมมาฝากมันไม่ซื้อมา
ไหนอะ
เอ้าไปโรงเรียนตอนไปโรงเรียนลุงมืดบอกบอกให้ซื้อขนมมาฝากไง
ของพี่หนูไม่มีตังค์นะ
วาย ทำไมไม่ขอตังค์ไม่เปรี้ยวไปเยอะๆ
ไม่
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเปล่า
บายบาย แม่แกะเลย แกะเลยไหม แกะเลย
เอ้ย
มันเธอแกะอันนี้แล้ว
แกะอะไรแกะแล้วจะไม่กิน มาแล้วบ่
มาแล้วบ่
จะลงมา
มันเปิดไฟอยู่นี่มีไฟอยู่หรอ
ไม่มีมันไม่มีไฟบ่มือยังไงแล้วให้ป้าอ้วนติดไฟตรงนี้
แม่
ฮะ
มันหมูกบ แม่แกะ
มันเผ็ด
จะให้ไปชี้กิน
เดี๋ยวให้ไปซื้อกิน
เบซี่ไม่กินลูกเบซี่ไม่กิน
อะไรก็กิน
นี่ของเก่าเขา
ในบ้านในบ้านเหรอ
อย่าให้ป้าที่บ้านกิน
อ้าวกินไม่ได้มันเผ็ด
เอาให้ลุงมืดนะลุงมืดบอกว่าซื้อขนมมาฝากลุงมืดนะ
ในบ้านเอามานี่
ไหน
เอาเอาดูดิ
ในบ้าน
ฮะ
เอามานี่ ให้มืด
โอ้ยแล้วคืนด้วยอ่ะโอ้โ
อือหือ
โอ
ห
เขาเรียกอะไรเนี่ย
้ให้ลุงมืด
เขาเรียกอะไร
อันนี้มันเป็นมือกบ
มึงกอบ
เออเออรู้
กินเลย
แมนอยู่บ่
มันกรุบ
โอ้ หมดกรุบ มันคืออะไรมันคืออะไรมิน
นี่น้องมาลูก
โอเค
จะเห็นยังอ่ะทุกคนไปซื้อยังมา
ฮะ ฮะ
จะเห็นยัง
เห็นอะไรยัง
ที่ที่ไปซื้ออะ
ห้องครัว
ที่ไปซื้อนะเห็นแล้ว
เอียง
กระเบื้อง
ลายยังจะวะ
ยังไม่ได้เบิ่ง ยังไม่ได้ดู
อ้าว
เปิดไฟแล้วมันมองไม่เห็น
เปิดไฟลูกมันมืดมันยิ่งมืดยิ่งมืดกลับไปใหญ่ลูกไป
ปิดทำไม
ไปมืดไปไปเปิดแล้ว มันยิ่งมืดน่ะนะ
มีคนก่อกวนด้วย
ปิดทำไม
อืม
ปิดไม่ถึง เปิดไม่ถึง
แล้วหนูปิดทำไม
อืม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามความพยายามแอดมินน้อยอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ย่าเดี๋ยวมาเปิดนี่มันมืดมองไม่เห็น
ยังปิด
เช็คปิด
น่าจะมีหลายหลอดอยู่มั้งหลอดข้างนอกก็ไม่สว่าง นี่นี่มอง
ต้องได้ซ่อมว่ะไม่สว่างเลยว่ะ
นี่ตรงนี้ เอ้า
ต้องได้ซ่อมหลายรอบอยู่เลยเนาะ
จะเปิดอะไรไม่รู้
เปิดเบิร์ดเลยได้มืดเลย
นี่เดี๋ยวมาเบิ่งที่ส่องลงไหม
อ่าบ่มือ
มันค่ะ
นี่
ยังบ่ออกเลย
อ่าอ่าเบะอ่ะปิดอ่าปิดน้ำปิดน้ำลูกปิดน้ำ ดู
มันไม่สว่างมันมืดอย่าง
มันไม่สว่างมันติดนะแต่มันไม่สว่าง
อ๋อมันไม่สว่างมันต้องใช้ไฟอีกเนาะ
ต้องเปลี่ยนหลอด
ป้าป้าอ้วนว่าอยู่เนาะตอนที่เรามานะบอกว่าจะซื้อ
ต้องเปลี่ยนหลอด
ซื้อแผงโซลาร์เซลล์จนสุดพุนละเราว่านะ เรามาเราจะซื้อแผงสุดนู่นแหละถึงถนน
ติดกรประตูให้ ทุกท่านนะคะ
เหลือหนึ่งขายต่อไปบ้านนะบ่
อันนี้บอกกระเบื้องอ่ะ
แม่น ลายอย่างเอา
ลายอย่างเปรี้ยว
ลายอย่างเอาลายอย่างเอา
ลายอย่าง มันไทย
ลายนี้คือคุณคุณวะ ลายหญ้า
ลายเนี้ย
หญ้าก็ก็ดอกไม้เหรอลายอย่างเขาเอิ้นว่าลายหยัง
ลายอยู่อันนั้นนั้นห้องน้ำอะ แม่นบ่
อืม
แม่น ตกตกลูกตกลงมาลงมาลงมา
ไม่ขึ้นนะมินไม่ขึ้นนะกลัวนะ
ไม่ขึ้นนะตัวตุ๊กแกตุ๊กแกเยอะมาก
เออ อืม
รู้แล้วว่าลาย
ซื้อกระเบื้องมา
ลายห้องน้ำกระเบื้องมาปูปูด้านหน้า
ปูข้างบนมันบอก
ปูข้างบนใช่ข้างบนนี่อ้อมเลย ว่าจะอันนี้ใหม่
ดูถูด้วย
หนูถูด้วย
ในข้างใน
ถูที่กัน
อืม
ต้องถามว่าอ้วนนี่มีลูกอีก
ฮะ
อ่ะของฝาก
ก็
ยายแล้วคือแอดมินดิ่นนะเบิ่งแล้วก็หัว
อ๋อเปลี่ยนใหม่
มันไม่มีอันเดียวมีแพ็คคู่
แน่น แพ็คคู่บ่ แล้วก็ไปใส่
เดี๋ยวก็จะวางไว้ตรงนี้
อ่าวางนั่นแหละ
ที่เหลือขายสี
มันถ้ามันได้ใช้อีกก็
ที่แรกนึกว่าไม่มี
ที่ไหนได้มีแล้วใช่ไหม
เฮ้ยข้างในไม่มี
อืมอะไรกับบ่มีคือเก่า
ข้างในมีแล้วแต่
ข้างนอกมีแต่ข้างในไม่มี
ถ้าข้างในไม่มีอ่ะต้องติดข้างใน
สวยมากๆเลยนะคะคือค่ะเดี๋ยวเราไป ติดแจ
เจ็ดชู
อืม อืมอ่า
กองหัวใจ ยายเดี๋ยวไปปิดประตูบ้านประตูก่อนนะมีกุญแจอยู่
มีกุญแจบ่ไปติดประตูอ๋อป้าดายังไม่มาเนาะ
ฮะ
อ้าว
ไปปิดประตูบ้าน ปิดประตูรั้ว
ประตูบ้านเหรอ
ใช่หนูอยู่กับแม่นะ
ป้าในบ้าน
โอเค
หนูจะให้ป้าในบ้านไม่ไป
อ้าว
มานะใส่รองเท้าลูกเดี๋ยวมันมีหนอนนะแม่บอกว่าไง
ยังไม่มายังไม่มีใครเปิดร้าน
ไม่เห็นมีถังขยะเลย ถังขยะมันอยู่ไหน
ถังขยะอยู่ด้านหน้าลูกด้านหน้า
ถัง มันมาไหนอ่ะ มันมาไหนเบ๊ะ
อยู่หน้านู่นนู่นนู่นด้านหลังนั่นนะออกไปออกไปใช่ใช่
นี่เหรอ นี่เหรอ เนี่ย
ไม่ใช่นู่นนู่นนู่นด้านนู้นออกไปด้านนอกลูกไปด้านนอกเดี๋ยว เมยังไม่ได้เอามาใส่
เรียบร้อย
ไหนอะแม่
เจอไหม
ไม่เห็น
เออนั่นแหละ <laughs> เก่งเก่งเอาขยะ ถังขยะเข้ามา
ดูมืด กับ
อืม
เปล่าพูด แม่อ้วน มาจ้ะ มา
โอเคเดี๋ยวชี้ลองปิดดูดิ
ได้แล้ว
นี่ของเก่า
อ๋อได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
เหรอ
หลอกไหม
ได้แล้ว
อืมมันเหลืออันหนึ่งขายต่อนะประวัติขายต่อ
อืม จะไปปิดที่ไหน เดี๋ยวก็มีที่ซ่อมแหละมืด
เดี๋ยวเราก็จะออกไปทางนี้ ยังเหลือยังเหลือเยอะงานตรงเนี้ย
เออยังได้ปิดใช่ไหม
นี่ต้องใส่มุ้งลวด
ต้องปิดหรือ ใส่มุ้งลวดอ๋อ
แล้วก็ใส่เหล็กดัด
อ๋อนั่นสิยังว่าอยู่อีกอีกด้านนี้อีกนี่โอ้งานเยอะมือเด้ย
เรียบร้อยนะคะ ติดกลอนประตูประตูให้ป้าอ้วนนะคะทุกคน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
อ่ะสำหรับคลิป
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ที่นาด้วยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ที่ เฝ้านาด้วยนะคะ วันนี้ก็คลิปนี้นะคะ ไป ติดกรนะคะบ่าวมืดไปติดกรให้ป้าอ้วนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดี